รอไม่นานนี่มาแล้ว อันนี้ไข่ตุ๋นหม้อไฟแบบนี้เดือดๆอยู่ในเซตนะ ปูไข่นึ่งราดนมสดนะฮะนี่นี่เครื่องเคียงก็มาตามนี้เลยนี่ดูเลยกุ้งย่าง ที่เราเห็นแบบเมื่อกี้เลย สดๆโหมาเป็นภูเขาไฟแบบนี้ กุ้งทอดซอสมะขามนะฮะเที่ยงพอดีเลยหาอะไรกินนะฮะเรามาอยู่กันที่ร้านยีญวนกลิ่นสวนไอดินอยู่สามพรานนครปฐมนะใครจะมามาได้เลยร้านบรรยากาศดีมากปัก จี พี เอส มาได้เลยครับผมบรรยากาศเหมือนกินอยู่ในสวนนะเลือกซุ้มที่นั่งได้เลยเขามี สี่สิบ กว่าซุ้มเต็มโต๊ะเขาบอกเลย แปด อย่างโอ้โหข้าวผัดปูจุกๆแซลมอนทอดกรอบแบบนี้กุ้งแม่น้ำเผานะดูมันแบบเยิ้มๆแบบนี้กุ้งเด้งสด มันเยิ้มแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดโคตรเด็ด โคตรนัวไข่ตุ๋น มาแบบร้อนๆแบบนี้ เดือดๆควันฉุยๆ ไข่ตุ๋นนุ่มมาก ปูไข่นึ่งราดนมสดนะฮะนี่ราดลงไปเลยฮะโอ้โหแบบช่ำๆ ไข่นัวมาก กินกับซีฟู้ดโคตรแซ่บเน้นๆเต็มๆกุ้งแม่น้ำทอดราดซอสมะขามมาแบบภูเขาไฟแบบนี้เลยโอ้โหน่ากินจัดซอสมะขามสูตรของทางร้านเปรี้ยวหวานกำลังดีกินกับกุ้งทอดกับหมี่กรอบแบบโคตรเข้ากันห่อหมกมะพร้าวอ่อนดูดิ โอ้โหกินเปล่าๆก็อร่อยแล้วเครื่องแกงแบบเข้มข้นมากกุ้งหมึกแบบเน้นๆเต็มปากเต็มคำ ข้าวผัดเขาใช้เป็นปูก้อนนะที่ร้านอะแซลมอนทอดกรอบมาแบบนี้โอ้โหเครื่องมาแบบแน่นๆครบๆอันนี้เป็นเซตทะเลดองนะมีแซลมอนมีกุ้งดองแล้วก็มีปูดองแบบนี้นะฮะ กุ้งโคตรหวาน เพิ่มความแซ่บ ร้านเขาใช้หอยนางรมไซส์ใหญ่นะเขาเรียกว่าเต็มช้อนล้นช้อนแบบนี้ โคตรหวานตัวโคตรใหญ่ เคี้ยวแบบกรึบกรึบกรึบตอนนี้เขามีโปรโมชั่นจัดโปรเป็นเซตแบบนี้แปดอย่างหนึ่งห้าห้าห้านะฮะได้แปดอย่างเลยอาหารมาแบบจุกๆไซส์เท่านี้เลยนะครับผมหรือใครอยากทานอย่างอื่นก็มีนะเร็วๆนี้เขาจะมีเบเกอรี่กับเครื่องดื่มนะเป็นโซนห้องแอร์นะบรรยากาศโปร่งโล่งสบายแล้วกินท่ามกลางธรรมชาตินะผมบรรยากาศดีรสชาติอร่อยแล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงเลยครับผมมาจัดกันได้เลยที่ยีญวนกลิ่นสวนไอดินครับผม
ขอฝากร้านยีญวนกลิ่นสวนไอดินด้วยนะคะ เปิดทุกวันค่ะเก้าโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
ใครจะมามาได้เลยอยู่สามพรานนครปฐมครับผม